พี่พี่มันไปหาพี่แล้ว
เฮ้ยโคตรชิวเลย
พี่มันอยู่ข้างหน้าพี่พี่มันอยู่ข้างหน้าพี่
เออนั่นแหละพี่เออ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 
เออเออเกาะทอง
อืม
วันนี้พี่ต้องโชเฟอร์ชวนชวนพี่กับพี่เขาขับด้วย
ไหนอะ
เขาขับเขาขับ
โอเคโอเค
จะได้แบบมีหน้าชื่อเหมือนกันแบบ
Is everything.
แบบแข่งไง
<laughs>
แขนโหดอะไรเงี้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่จริงแต่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่แต่ที่จริงไม่โหดหรอกเฮ้ยทำไมมันไม่มีหน้าขึ้นตัวให้วะ
อ้าว
เนอะ
Lock and load, rinse, repeat.
อ้าวแล้วตัวตัวไหนเนี่ยไอตัวนี้คือตัวอะไรอะ
สลิง
สลิงไง ดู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 ผมด้วยผมขับไปห้าคิวเอง
ข้ามห้าร้อยอ่ะ
เออใช่มันก็ได้เป็นแชมเปี้ยน
ไอ้ควายนรกเอากูมาตายชัดๆเลยเนี่ย แล้วเล่นยังไงสไลด์อะไร
ไม่
control บวกวิ่ง
control ตีป่ะกดตัวตีป่ะ
ตัว C หรือกด control ก็ได้
ใช่เปล่าวะ เออ
แต่ต้องวิ่งนะ
มันแล้ว เออมันแล้วแต่พี่ถนัดอ่ะ
โหโอ้โหมันเป็นมุมมองแบบนี้เหรอ
เหมือนจะมีคนตามเรามาปะ
ไอ้เหี้ย
ใช่มันเป็นมุมมองอย่างนี้พี่ไม่เคยเล่นเอเกมอย่างเงี้ย
แล้วเก็บยังไงอะ
เชื่อผมกด
Flatline here.
F อีกแล้วว่ะ
ทำไมเมาส์พี่เร็วจังวะ
กด F ตลอดเลยอะ
เหมือนมีคนตามเรามาปะหรือว่าไม่มี
เรามาทางใครทางมันเด้อ
อ๋อ สไลด์อย่างนี้
ใช่กด
ไอ้คือเหี้ยอะไรอะกูยังเก็บปืนไม่ได้เลยเหี้ย
มันไม่ค่อยมีพี่
Should have seen that coming.
ไหนอ่ะพี่มานี่
โอ้ย
ตรงนี้
พี่มานี่ มานี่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 
ปวดหัวจังวะเอ้ยกูจะยาปั๊มแป๊บนึงกูได้เกมสุนอะไรก็ไม่รู้ เหี้ยอะไรอะ มึงให้อะไรกูมา
Flatline here.
โอ้ยเหี้ยต
Standard stock here. Level one.
เก็บนี่ด้วยสิ
เป็นไรนะ
ไหน
เนี่ย
ก็มันไม่เห็นนะอ๋อมึงเพิ่งทิ้งให้พี่เหรอมาหับมาให้แล้วไงต่อ
แล้วแล้วก็ยิง
เดินดิพี่วิ่ง
ไปเอาเกาะก่อนเอาเกาะขาก่อนก็ได้
วิ่ง
พี่มีอยู่แล้วเกาะขาวอ่ะ
เกาะข่าวเรามีอยู่แล้ว
มันมีทุกคน
เกาะข่าว เกาะข่าวให้เกาะข่าวมาเกาะข่าวเราติดตัวพี่
นี่ไง
เออ
เกาะข่าวติดตัว
อันนี้คืออะไรแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าใส่แล้วมันมันจะดี
พี่ดูมุก
พี่ดูมุมซ้ายมันจะมีขีดเกาะบอกพี่
ยังไง เออมันจะมีคิดเกาะ ไปพี่ ไป
Let's explore this way.
ไปฟาร์มที่อื่นพี่ตรงนี้ไม่ไม่มีของดีเลย ชอบกด F ว่ะ
อันนี้ไปยังไงอะ
โหนสลิงกด E พี่มองซ้ายมองขวาด้วย เผื่อเจอคนแล้วพี่ก็ยิงแม่งเลยแต่ผมไม่ช่วยนะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
คือผมไม่ไม่ไม่แรง
กูสมุลุลีเออไป
Backpack here.
เอาไม่ต้องกดชิปนี่หว่ามันก็วิ่งให้เร็วนี่หว่า
มันกดชิปทีเดียวมันไม่กดชิปค้าง
อ๋อเหรออันนี้คืออะไรอ่ะอืมเก็บ
เหมือนเล่นเกมจีนนะพี่กดชิปทีเดียวอ่ะ
อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ของ
Optics here.
เฮ้ย
นะพี่
กระเป๋าเห รอ
Close range.
ใช่
เฮ้ยเพิ่มกระเป๋าให้กูด่ะ แล้วพี่อยากรู้ว่า
ว่า
เก็บแล้วมันได้อะไรวะ
เก็บแหละ
อะไรนะพี่
อะไรคือของแต่งปืนเราถึงจะรู้ว่ามันไม่ของแต่งปืน
มันจะขึ้นเป็นรูปปืน
ล่าง ใช่มันมันจะขึ้นแบบ
อ๋อแล้วกูเก็บเฮียอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยแล้วกระเป๋าอันไหนไม่ใช่โอ้โหไอเฮียขึ้นแบบ
พี่ กดแท็บดิ กดแท็บอะ
ขึ้นอันนี้อ่ะ
พี่กดแท็บดูอะ
ขึ้นอันเนี้ยอะไรนะ
กดแท็บไหม
ขึ้นอะไรนะเอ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 เนี่ยไอที่มันแบบว่าไร้ประโยชน์อะ
กระเป๋าเต็มอะนะ มันอ๋อแบบใช้ไม่ได้เหรอ
เออมัน
แล้วพี่เก็บมาทำไม
ของใช้
ขึ้นอันเนี้ย เออกูก็ว่างั้นแหละไอ้เฮียกูเห็นอะไรกูก็เก็บไปหมดเลย
มีคนฟาร์มไป แล้ว
Forty-five seconds. Ring it.
เหมือนเหมือน พับจี เลยพี่พี่เล่นเหมือน พับจี เลย เหมือน พับจี ที่เราเคยเล่นกันอะ มัน
เหมือนมีอะไรปึ๊ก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 อยู่ข้างหูกูเลย
ตายเดียว คนเดินไงพี่
เพื่อนเดินเปล่า
Less than thirty seconds. Rings nearby.
โอ้ใครเปิดอะไรไว้เยอะแยะเลยเนี่ย
มันมีคนฟาร์มไปแล้ว
มีคนยิงกัน
เฮ้ยมันมีรูปปืนของพี่อ่ะพี่เก็บได้ใช่ไหม
เก็บสิ ใช่
Gotta hop up here.
พี่อะไรกูก็ลืมไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้คืออะไรวะ
กดปั๊มอะไรอ่ะกดปั๊ม
ไม่รู้อะ
เชี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยของแต่งทองมาใส่เลยด้วยนี่มันคืออะไรอ่ะ
ใส่ปืนไปเกมได้เหรอ
เฮ้ยเออใส่ได้ นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันน่าจะทำให้ reload ไวขึ้นมั้งหรือสักกระสุนไวขึ้นไม่รู้
Care package coming in.
ไม่เคยใช้
อุ้ยของท้องของท้อง
ใช่เหรอ ลอง
Hostile over there.
เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ของม่วงพี่ โคนเนี่ย
นี่เด้อเราจะไปนี่กัน เด้อ
Might be something good this way.
ไป
รถแมน
ไปเ
ไหนอ่ะไป
นี่อะ mark ไว้ให้ละ
ราเข้า
ยังไงอ่ะ
เข้าวงดีกว่ามั้ง พี่พี่เห็นม้าของไอ้ริ
Half gone,
วปะ
half left.
ไม่เห็นอ่ะ
ตาม
เออ
ตามสีเนี่ยสีทองทองเนี่ยพี่ สีทองที่มันบอกโกเนี่ยโกสามร้อยกว่าเมตรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยออกยังไงวะเนี่ยเย็ดแม่เมื่อมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่ ผมอยู่ข้างหน้าพี่
ต้องไปอ๋อต้องไปทางนู้นเหรอหันหน้าไปทางนู้นเหรอ
เนี่ยพี่เก็บเฮ้ยเฮ้ยอันนี้โอ้ยอาเก้าเก้า
เอากระสุนเปล่า
อุ้ย scope พี่มี scope น้อง
มามามา แล้วผมไม่ค่อยช่วยอะไรพี่เกมเนี่ย ผมบอกแค่เนี้ย
อ้าว
ผมไม่โคตรไร้ค่า พี่ลองใช้ดูดิ พี่จะรู้เลย
มันมีสโคปดีกับไม่ดีอะ
ว่ามันไร้ค่าไง
Avoided.
เออ
มันก็เห็นศัตรูได้เยอะอยู่ไหน
ผม โอ้พี่แต่แม่งเกมเร็วนะพี่พี่คิดว่ามันมันไม่เหมือนพับจีนะ
เออกูเคยเล่นกับไอ้ที่ที่เล่นกับมึงอยู
เออ ข้างหน้าข้างห่น้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
Got company out there.
ข้างหน้าข้างหน้า
Open fire.
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงยิงกันยังไงวะเย็ดแม่
โดนโดนโดน
พี่เข้าไปใกล้ๆเปล่าจะพาไป
โดนโดน มีตัวเดียวปะ
บาตี้
ที่เห็นตัวเดียว
ไม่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 มีตี้นึงอยู่ฝั่งนี้
Target over there.
มึงระวังหลังด้วยนะเว้ยไอ้น้อง
แล้วก็ตรงนี้
โอ้ยแม่ เราโดนล้อมว่ะเราเป็นแซนด์วิช
เนี่ย
อ่ะ พี่
Over there.
พี่เราโดนแซนด์วิชว่ะพี่ชอบแซนด์วิชปะ
ไอ้เหี้ยเราโดนเราโดนหยงเราโดนหยง
ใช่เราโดนแซนด์วิช โอ้ ผมมาข้างหน้าละ
ใครวะบอเย็ด แม่
Portal placed.
ไอ้หลิวปะ เราหลงล่างได้เนี่ย
บ้าอย่าไป
เราหลง
กระสุน
เฮ้ย
วับมึงไปได้ได้ป่ะเนี่ยปึ๊บเอ้ยกูกลับไปที่เดิม
มันจับไงมันจับพี่
ก็เปิดให้วาร์ปมาทางนี้ไง
ไอ้เหี้ยกลับไป
พี่เข้าวาพี่เข้าวาปะ พี่แม่งรั่วเดี๋ยว
พ่อมึงอะวางยากูไอ้สัสอีหลี
พี่แม่งรั่วเดี๋ยวผมชอบว่ะ
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่มีใครวะตรงนี้ยังไม่มี
Might be something good this way.
ใครฟาร์ม
พี่แม่งโคตรหาด
แต่เช็คก่อนเด้อ
ใครหา
พี่อะ พี่
เอ้าไอ้สัส
แม่งโคตรคอนเทนต์เลยว่ะ
เอ้า เอ้ากูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส เอ้ากูผิดอะไรเนี่ย
พี่แม่งสุดยอด
เดี๋ยวกูจะเอาเกาะไหนล่ะกูไม่เห็นเกาะสัก
เออเขาฟาร์มเกาะสู้กัน
นี่
อันนึง
มันเป็นอันอย่างนี้ชาร์จเกาะอะ เนี่ยเห็นปะ
อันไหน
เป็นสีฟ้าๆเนี่ย
หายเกาะขาวอยู่เลย
เอาแล้วแล้วกูต้องชาร์จยังไงอะกูต้องกดอะไรอะ
สมมติถ้าพี่โดนยิงอ่ะ
กด
แล้วเกาะรถอะพี่ก็ชาร์จเกาะไง
ได้
แล้วกูจะกดยังไงอะกดใช้ใช้ยังไงอุ้ย
เกาะพี่เต็มอยู่
เออเกาะพี่เต็มอยู่พี่พี่ต้องรอให้เกาะหมดก่อน
เกาะพี่เต็มอยู่พี่ใช้ไงอะพี่
อุ้ยอันนี้สโคปอะไร เนี่ย
Backpack here. Level two.
อันโอ้ยอีเหี้ยเหี้ย
<laughs> ด่าผมทำไมก็ผมต้องใช้พี่ ของต้องใช้เนาะ
เออของมันจะเป็นนะ
ไม่ตอนเนี้ยกระสุนพี่มีแค่ร้อยสิบสามนัดเอง
ใช่
Heavy ammo.
เหลือเฟือพี่
Heavy, heavy ammo here.
เชื่อผม
เหลือเฟือเหรอ
ใช่เนี่ยพี่กระสุนเนี่ยกระสุนข้างล่างเนี่ยกระสุนเขียวเนี่ย พี่ใช้กระสุนเขียวไหมล่ะ
อันเนี้ยของพี่ใช่ไหมได้กูเก็บกูเก็บเรียบ
ไม่ปืนปืนพี่ใช้กระสุนเขียวหรือเปล่า
ใช้เนี่ยสองร้อยสิบหกนัดแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วกูไปไงอะ
อ่า อ่า เดินขึ้นพี่
ไม่กูวิ่งช้ายังวะ
พี่มาเกาะ
Shield here.
เออนี่เกาะเกาะฟ้าพี่เกาะฟ้าเกาะฟ้า
โอ้โหกูตายน้อง
เอา เอาแล้วพี่พี่ไม่วิ่งมา
พี่ไม่วิ่งอ่ะ
วิ่งไม่เป็นไอ้เหี้ยโอ้โหกูตาย
กดคลิปไงกด
เลือดกูลด
กดคลิปอะ เดี๋ยวผมรอพี่พี่ถ้าถ้าพี่เลือดถึงแบบขีดขีดอะ
Tunnel.
พี่ปั๊มเลยนะ นี่ไงไอริววิ่งไปช่วยอยู่
ปั๊มยังไงอะกูปั๊มไม่เป็น
ไอริววิ่งไปช่วยอยู่พี่
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เข้าไปเข้าไป
ฮึบ ไปฮึบ
เข้าวับเข้าวับเข้าวับ
โอ้โห
พี่แม่งรั่วเดียวพี่
อุ้ยไอ้เหี้ย
รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
ตายกูตาย
ผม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 มาดูข้างหน้าให้ผมมาดูวงให้
จะถึงวงแล้ว
แม่
เดี๋ยวว่าข้างล่างมีคนว่า
Patching myself up.
เดี๋ยวปั๊มยาไงเนี่ยปั๊มไม่เป็น
กดเลขสี่
กดเลขสี่อะ
เลขสี่ เลขสี่ค้างแล้วพี่ก็เลือกยาใหญ่อะเฮ้ยมีคนเล็งเรา
เจอคนเจอคนเจอคน
แล้วยาอย่างยาใหญ่แล้วแล้วเราจะปั๊มยังไงอะ
Someone's got a shot on me, pretty sure.
กดเลขสี่อีกทีนึง
Not all of us are in the.
ไม่เห็นได้เลย
ได้พี่
โอ้ยกูตายเย็ดแม่มันปั๊มยายังไงวะไอสัตว์
เลขสี่
กดเลขสี่กดเลขสี่พี่
กูกดแล้วเลขสี่อะมันกูก็เลือกยาแล้ว
พี่เลือกให้เป็นยาก่อนนะ
เออพี่เลื่อนไปที่ยาอย่างแล้วก็คลิกที่ยา
แล้วพี่ก็เลือกเลขสี่อีกทีนึง
เลื่อนไปที่ยาพี่แล้วมันก็ใช้อ่ะ
เออแล้วไงต่อเลขสี่เลื่อนไปที่ยาแล้วก็ไง
พี่ลงมาโหลดหิน
แล้วก็เลขสี่ที
พี่พี่ถอยลูกพี่หลบก่อนพี่หลบก่อน
โอ้
พี่หลบก่อนพี่
ยมึงจะยิงกูหาแม่มึงรออีเด็กเหี้ย
เออนี่แหละมันกำลัง
Getting shot at.
สัตว์นรก
Need to recharge.
เหี้ย
ชิบหายระเบิด
โอ้โห กูตาย
เฮ้ยมีคนอยู่ด้านล่าง
เหี้ย
สโมกให้ยก
This time I'm down.
โอ้โหแม่ยากว่ะพี่
Going to explode here. Hostile right here.
มันบินขึ้นไปแล้ว
โอ้เกาะทองเกาะทองพี่เกาะทองสองตัวพี่
ทองคือเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
เกาะทองอะแบบซุปเปอร์ทองแหละพี่พี่มันไปหาพี่แล้ว
เฮ้ยโคตรชิวเลย
พี่มันอยู่ข้างหน้าพี่พี่มันอยู่ข้างหน้าพี่
เออนั่นแหละพี่เออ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 
เออเออเกาะทองเป็นเกาะทอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โอ้โอ้ยเหี้ยวิ่งไม่ทัน
ผมหาตัวที่พี่บอกว่าปั๊มแล้วเนี่ยปั๊มแล้วเนี่ยทำไมไม่เก็บไปมันขึ้น
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วเลือดไม่เพิ่ม
เออ
เฮ้ยกูเอาอะไรดีอะ
เอาหมอก็ได้นะพี่
เอาหมออ่ะเอาไม่ทันละ ชิบหายเรียกตัวกูไปด้วย
เฮีย
โดนแย่งเดีย
ใช่เหรอ
เออใช่ไปลืม
เฮ้ยเอายังไงอะ
เอาไปได้
มันเอามันเปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วพี่เชื่อ
เกมใหม่ได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้
กูนึกว่าตัวอี sniper ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ตัว sniper ตัวไหนวะพี่
มันมีอีอีผู้หญิงผมสั้นน่ะ
เออนั่นดิ คนไหนวะ
เนี่ยตัวไอ้เหี้ยเกมอะ
อ๋อ
ไม่ใช่ดิอีกคนนึงปะ
เอ้า
ตัวไหนวะพี่
มันก็ไม่มีแล้วนะนอกจากตัวเนี้ยผมสั่น
ผม
เออกูก็โล่งใจแล้วแหละไอ้เหี้ย ที่ไม่ใช่พวกเรา
ยังจะโล่งใจได้อีกเหรอ
พี่ยังโล่งใจได้อีกเหรอ
เอากูอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ผมผมเป็นลีด
เอาเหรอใช่ที่ไหนแล้วกู
ใช่
ใช่
เอาใช่เหรอ
ใช่พี่อ่านชื่อผิด
มึงรีบลงเลยมึงรีบลงแล้วมึงรีบฟาร์มหาของเยอะๆเย้มึงก็เท่เกินเฮ้ย
พี่อ่าน เออ ไอ้ไงไอ้ไอ้หลิวมันโคตรเท่เลยอะ
เออโคตรเท่อะ
มีคนมากับเราปะ ไม่มี
ไม่มีหรอก โอ้โหดูดิเหี้ย จะตายไหมเนี่ยถ้าร่วงลงไปอ่ะ
<clears throat>
อะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยได้หมวก
เฮ้ยเราแคมป์อยู่นี่ได้นะถ้าวงมันอยู่กับเรา
ได้ แต่แต่แคมแคมมาแคมอยู่ได้แต่ตอนเนี้ยปืนหายไปไหนหมดวะ
หาปืนก่อน
มันหายากยังวะเกมในในในเนี่ยปืนในเนี่ย
หายากดิพี่ ลงลงแต่ละทีแม่งวัดดวงด้วยอ่ะ
อืมถ้าไปเจอปืนก็ไล่ต่อย
เออบางทีแม่งปืนกากอ่ะพี่พี่คิดดูแม่งปืนกากอะ
จะรู้ไหมเนี่ยว่าปืนอันไหนมันแรงไม่แรงเนี่ย
ผมว่ากระสุนทองก็แรงนะ
นี่นี่นี่
ผมว่ากระสุนทองอ่ะปืนกระสุนทองแรงหมดอ่ะผมไม่รู้อ่ะผมเล่นหมดอ่ะ
เฮ้ยกูได้กล่องอะไรไม่รู้อะกล่องเป็นรูปหัวใจอะ
เนี่ยมาปืนให้เนี่ยมาเก็บกันสิ
ได้แล้วได้แล้วมีปืนหมดแล้ว
ปืนแบบไหนอะเนี่ยเหรอ
ปืนแบบที่พี่ใช้ตาที่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพี่อย่าใช้ปืนนี้นะ
แรงเหรอแล้วปืนนี้แรงป่ะเนี่ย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 
ไอ้ปืนอะไร
ไหนวะ
โมซอมบิกเนี่ยพี่อย่าไปใช้นะ
โอ้ยยาโมซามิยา ลองโบนี่มันสไน
นี่นี่พี่เอาปืนผมไป พี่เอาปืนผมไปอ่าเอาปืนนี้ปืนนี้
นู่นมาร์คให้แล้วอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เออไปไปไป
อันนี้
ตามมา เอาตรงปืนไหนพี่ยิงมันอะนั่นแหละเล่นไปเหอะพี่ปืนที่มันยิงมันมันอะเล่นไปเหอะ
มา เยอะจ้ะ จะรู้ไหม่ล่ะไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะโอ้โห อ่ะถูกปะเนี่ยโอ้ยเหี้ยทำไมสวยยังอะลายปืนอะ
เนี่ยพี่ลองยิงดิ
อืม
มันสุ่มเอาเหรอ
นั่นนึง ไม่ มันไม่ซุ่ม
มีของแต่งไหม
ซื้อดิพี่ซื้อ skin อะ
อ๋ออันนี้เป็นเกมของของของริวเหรอ
เหมือนเกมทั่วๆไปอะ
ใช่เหรอ ยังไม่ได้เก็บปืนนั้นเลย เฮ้ย มีคน
เอาแล้ว ลายทหารโคตรสวยเลยเหี้ย เฮ้ย
อุ้ยพี่ตาย เกาะรถ
Gas trap deployed.
นี่นี่มันมันยิงมันยิงผ่านกระจกได้ปะ
Shield.
ได้ได้ได้เฮ้ย
ยิงผ่าน
ถ้ามีกระจกอะยิงไม่ได้
เนี่ย นั่นมันฝั่งโน้น
Placing gas trap.
ทิ้งกูเหรอ
ยิงอะไรพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
ทิ้งเลยอยู่ด้วยกันใครจะวิ่งไปเดียวๆ
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นเว้ย
ช่างมันปล่อยมัน เดี๋ยวมันก็ต้องมาหาเราถ้ามาเราไม่ไปหามัน
เกาะทองมันมันเกาะทองมันเกาะทองมันเกาะทอง
เออ
โอ้โห
เกาะทองหรือจะมาสู้เกาะที่ไม่มีเกาะไอ้เหี้ย
โอ้แม่ไม่ทำไมมันเกาะทองเร็วจังวะ
One minute. Rings nearby.
มันโปรมันเนี่ย
ระวังอันนี้ด้วย
ทำไมเราลงมาตั้ง
Subject in view.
ประเด็นคือทำไมเราลงมาตั้งนานแม่งไม่ได้เกาะทองวะ
อืม
มันฟาร์มที่ไหนวะ
อันนี้คืออะไรวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยาเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเจอคูณสี่เคาะ ผมเล่น พับจี บ่อยด้วย เอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
Heavy ammo here.
ก็จะอยู่กันตรงนี้จริงๆเหรอมันไม่มีของอะไร
อยู่ตรงนี้ดิ
มันไม่มีของแบบ ให้กูเลยอ่ะ
โอ้ล่ะพี่ออกออกไปแถวนอกๆเมืองนิดๆอะ เนี่ยแถวๆนอกๆเมืองอะ
ใครมันจะไม่ได้ของเลย
วันนี้ออกข้างหลังเดินไปนู่นเลย
บ้าเลยป่ะ
We should conduct a search right here.
มึงขึ้นตัวแล้วมึงบอกพี่แค่นั้นสัตว์ คือแบบวิ่งไม่เอากูเลยอะอะไรแบบเนี้ย
ไป พี่อยู่ไหน
เขาก็ไม่ได้ไปไหนกัน
นี่ไง
เขาก็เดินมาดูกันเฉย
เออ
กูไม่มีเกาะเลยอ่ะน้อง
ไม่ได้
พี่ไม่มีเกาะ
Evo Shield here. Level two.
มีได้ไง
เก็บสิ
โอ้โหไวก็ไปเลย
Thank you.
เข้าวง
เราไปทางนี้
I suspect we will find something here.
เป็นแค่ชื่อไว้เกาะจริง
อืมเป็นแค่ชื่อ
ๆอืมมันไม่มีความหมายอะไรหรอกจริง
อุ๊ย มันเลื่อนรถปะ
อย่าลงไปนะ อย่าเพิ่งลงไปนะ
ผมคิดว่าเลื่อนรถ
ๆเอ้ยแล้วกูต้องทำไงอ่ะ
อะไรอะ
แล้วลงยังไงอ่ะ
ก็ลงไปได้เลย
กระโดดคิดว่าเลื่อนรถเมื่อกี้เนี่ยตกใจ
เดี๋ยว อุ้ย
เฮ้ย มี
มีคนมีคนมีคน
Understood.
แม่งตายตาย
อยู่ตรงนี้
Subject spotted.
นี่ เดี๋ยวเจอสูตรเขาเขาเมียงพระ
We should conduct a
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
Right. Firing up
เกาะม่วง
Reloading.
ใช่เกาะม่วง
อาดเลยมั้ยล่ะ
Medical aid.
เชี่ยหมันไส้ละ
ใจเย็นไม่มีเกาะ
เออว่าลืมไปว่าลืมเกาะขาว
Recharging shields.
เดี๋ยวยิงกับมันแป๊บนึงอะเดี๋ยวให้มันฮิวอะ
มันน่ากำลังหิวเลือดอยู่ปะหิวเกาะ
อ่า
Half gone, half left.
Death box over there. Spotted one.
มันเดินออกไปทางนู้นหรอ
เกาะแตกเกาะแตก
Reloading.
เชี่ย
We shields are recharging.
เดี๋ยวรอกันสักแป๊บนึง
อุ้ย อีก
ทางไหน
อีกหลังนึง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 
โอเค โอ้อยู่ไกลๆ
ไป
Enemy spotted.
นู่น
โอ้โหไม่มีที่อัพเกาะ เจริญแล้วกู
ไม่มีเหรอ
Y'all earned this.
มีมีมีอยู่อันนึง
Shield cell here.
Give my shields a recharge.
เก็บไปน้อง ไอ้เหี้ยมันจะอ้อมมาปะเนี่ยไอ้เหี้ยเราไม่มีที่กำบังเลยนะเว้ย
มีมีเราเรามีภูเขานี่พี่
Taking out a gas trap.
ซ้ายมีเอ้ยสวย
Variable.
ผมว่าตัวริวไม่มีประโยชน์นะ มาดิมาดิแม่งอ้อมมาดิ
เก็บยาปั๊มดิไอ้น้องมึงไม่มีอ่ะ
อยู่ด้านบน
Enemy spotted. Far.
มาสลิงมา
พี่บอกใคร
Independent variable added.
สลิงเหรอ
อยู่ตรงนี้
Squads.
Taking fire!
กำบังไม่มีน้อย
ไอ้
Clear.
เฮ้ยเกาะแตกเกาะมันแตก
พี่หลบก่อนพี่หลบก่อน
ไม่เกาะพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่เกาะพี่เพิ่งแตก
Administering
เดี๋ยวผมโยก มันมาหมดปะ มันมาหมดทีมปะ
ไม่รู้ดิ พี่เกมมันมาอยู่ด้านซ้าย
อยู่ตรงไหนวะ
ทางนี้
Target spotted.
อ้าว เส้นโยก
เราเราต้องมาทางนี้
หลังหิน
โอเค
ตรงพี่หลบได้นะตรงพี่หลบได้นะ
เกาะแดง
ขอขอขอ ขอขอขอหิวเกาะก่อน ที่มันเหรอเกาะแดงอ่ะ
เออ ฝั่งมันนะเกาะแดง
Healing my wounds. Deploying a variable.
ใครมียาบ้าง
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ใจเย็นปั๊มยาอยู่
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา อุ้ย
ด้านบนด้านบน
ใช่เอ้ยด้านบนด้านบน บนเข่าบนเข่า
โอ้โห
อุ้ยเหี้ยกูล้มว่ะ
โหอุตส่าห์สโมกจะปั๊มยาแม่งเสือกเห็น รู้ดี
สวยเหี้ย
อยู่ตรงศพพี่ตัวนึง
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยนั่นจะล้มอยู่แล้ว
ใช่มันจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ยแต่ผม ผมไม่มีที่อัพเกาะดิ
Gas trap behind.
พลาด
Variable added.
ไอ้หัวสลิง
Healing my wounds.
ไปเลยไม่เกี่ยว
อย่าโคตรนาน
ฮะ
Forty-five seconds left.
เดินใกล้แล้ว
เขาวิ่งอยู่ข้างล่าง
สองตี้เหรอวะ
เหี้ยเต็มเลยเห็นปะ
มันมีสองตี้เหรอวะใช่ปะที่ตรงบ้านกับ
อุ๊ย เหี้ยเอ้ยเก็บเก็บเสียงด้วยอุ๊ยข้างบนนู่น
ที่ตรง ข้างบนอีก โหแม่งมีหลายตี้เลยโดนล้อมเว้ย
ใช่
เราโดนล้อม
กล่องไม่เกมไม่น่าเก็บได้
เออใช่ โอ้ข้างหน้า